คืนที่มองไม่เห็นดาวรู้ไหมดาวก็ยังอยู่ตรง
Happy Birthday ย้อนหลัง
ความรัก
Happy Birthday ย้อนหลัง
3 เดือน
เกิดมีนานะ แต่ตอนนี้มิถุนาเอ้ย มิถุนาแล้ว
ก็แค่นั้น
เอาได้ค่ะ3 เดือนก็3 เดือนค่ะ
ได้แล้วก็
หน้าพี่ต้องอยู่อย่างนี้เหรอ โอ้ย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณที่ Happy Birthday ย้อนหลังมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ ใช่ถ้ากันเฉยๆไม่ต้องตาย ต่อได้ยัง ต่อเถอะ เทียนจะไหม้หมดแล้ว
โอเค
จริงจัง
ไม่ใช่แค่พี่เหนื่อยหรอกหนูก็เหนื่อย หนูเหมือนไม่มีอะไรทำอ่ะ
Happy Birthday 3 เดือนย้อนหลัง โอ้ยเนาะ
มันก็แค่3 เดือนไหม
เออ แค่3 เดือนก็ได้
ย้อนหลังกับย้อนหน้าด้วย <laughs> ปีหน้าไม่ได้แล้วนะ
<laughs> อ๋อรวบยอดแล้วเหรอ
ใช่เผื่อปีหน้าไม่ได้มา
ปีหน้ามันเป่าใหม่เถอะมันนานไป กินเค้กวันเกิดกันนะคะ
ซื้อที่นี่ โอนจ่ายกับอรไทยดาวคำเพื่อแฮปอรไทยดาวคำ <laughs> ซึ้งใจไหมคะ
ถึงมาก มันจะไหลเลย
ใช่ก็ปลอมมาก ขอบคุณค่ะอร่อยไหม
ค่ะ อะไรค่ะ
น่ารักที่สุด
รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดใน ใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังคู่กัน